สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นตรงหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้ครับวันศุกร์ฟุตบอลลงเล่นกันเยอะเหลือเกินนะครับไปเริ่มกันที่เที่ยงคืนตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนอริชครับทีมบ๊วยพบอันดับ14เซาท์แฮมป์ตันนะครับนอริชนี่พักไป3เดือนกับอีก13วันเท่ากับเซาท์แฮมป์ตันเลยนะนัดแรกของซีซั่นนี้ที่เซนต์แมรี่ครับเซาท์แฮมป์ตันเฉือนมา2-1นะครับตัวผู้เล่นครับนอริชวันนี้ใช้แกลนแฮนลี่ครับเอมิบูเอนเดียแล้วก็ติมูปุกกินะครับส่วนเซาแฮมป์ตันมียามเบนเนเรกครับกัปตันทีมอย่างปีแอร์มิลไฮแบกนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าแดนนี่อิงส์นะครับคู่นี้เซาแฮมป์ตันบุกไปบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮทันทีแต่ถ้าเสมอตัวชาครึ่งซีกซึ่งจะดำดูแล้วคู่นี้โอกาสเสมอก็มีสูงครับแต่ทีเด็ดในแนวรุกของเซาแฮมป์ตันรวมถึงเกมรับที่น่าจะเหนียวแน่นกว่านอริชเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะพาเซาแฮมป์ตันมีแต้มออกมาได้และโอกาสเบียดชนะออกมามีมากกว่าเจ้าถิ่นนะครับเพราะนั้นวันนี้มองไปที่นักบุญแดนใต้เซาแธมป์ตันครับ เที่ยงคืนครึ่งครับฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอันดับ9ครับกรานาดาเปิดบ้านพบอันดับ7บียาเรอัลนะครับกรานาดานี่ restart กลับมาชนะ1เสมอ1ครับส่วนเรือดำน้ำสีเหลืองอย่างบียาเรอัลนี่ชนะ2เกมติดเลยนะแถมการเจอกัน5นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันโดยตรงเนี่ยบียาเรอัลก็เหนือกว่าด้วยครับชนะ3เสมอ2ไม่เคยแพ้กรานาดาเลยครับตัวผู้เล่นครับกรานาดาวันนี้ใช้เคซุสบาเยโคครับอันโตนิโอปวยตาสและโรเบโตโซดาโดศูนย์หน้าตัวเก่านะส่วนบียาเรอัลครับมีมาริโอกัสปาครับซาติกาซอล่าและปาโกอัลกาเซคู่นี้เสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำมองว่าบียาเรอัลดูดีกว่านะพวกเขาดูสมดุลกว่าในทุกตำแหน่งนะครับและการบุกไปเยือนกรานาดาแบบนี้เนี่ย โอกาสจะเสมอมีสูงเลยซึ่งถ้าเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ก็ลุ้นเชียร์ฟรีไปแต่เจ๊ดำมองว่าเหลี่ยม3แต้มอยู่ฝั่งทีมเยือนครับ1ประตูก็เพียงพอมองไปที่บียาเรอัลครับปิดท้ายครับตีหนึ่งตรงครับตุรกีซุปเปอร์ลีกครับอันดับ17อันคารากูคูนะครับเปิดบ้านพบรองจากฝูงอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับอันคารากูคูนี่เปิดมาเนี่ย restart เนี่ยเสมอกาเซนเตปสปอร์มานะส่วนบาซักเซเฮียเนี่ยชนะอารัญญาสปอร์มา 2-0 ครับ5เกมหลังสุดที่คู่นี้พบกันเนี่ยบาซักเซเฮียชนะ4เสมอ1ไม่เคยแพ้อันคารากูคูเลยนะครับดูตัวผู้เล่นครับเจ้าถิ่นวันนี้ใช้อันเต้คูลูซิชครับเตียโกปินโตและเดเวอร์ออกิลนะครับส่วนบาซักเซเฮียมีมาตินสเกอร์เทลครับเอดินวิสกาและเดมบาบา คู่นี้อิสตันบูลบาซักเซเฮียบุกไป ประคับชนะ1สกอร์ครับแฟนๆถึงจะเสมอตัวลุ้นสกอร์ห่างกว่านั้นเพื่อยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าเสมอหรือแพ้นี่พังเลยซึ่งดูแล้วอิสตันบูลบาซักเซเฮียน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้1ประตูน่าจะมีลุ้นสกอร์ขาดกันแล้วกันครับมองทีมเยือนครับอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับอ่ะและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้านะครับสรุป3ทีมคือมาสุกแบบนี้ครับเซาแธมป์ตันบียาเรอัลและอิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับ3ทีมนี้ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอแอดไปได้เลยนะครับวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ